สวัสดีค่ะ พบกับพี่กัลนมแม่ค่ะ ในคลิปนี้นะคะพี่กัลจะมาแนะนำการฝังยาคุมกำเนิดค่ะ ว่ามีข้อดีและข้อเสียอย่างไรค่ะ ก่อนรับฟังอย่าลืมกดหัวใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้กับพี่กัลนะคะสำหรับการฝังยาคุมกำเนิดนะคะ เป็นการฝังแท่งยานะคะ เข้าไปที่ใต้ท้องแขนแบบรูปนี้เลยค่ะ ข้อดีของการฝังยาคุมกำเนิดนะคะ ก็คือเป็นการคุมกำเนิดได้ที่มีประสิทธิภาพ แล้วก็ระยะยาวนาน หลังจากเลิกฝังแล้วก็สามารถมีบุตรได้ทันที และไม่มีผลต่อการหลั่งน้ำนมค่ะ นอกจากนี้นะคะ ก็จะทำให้อาการปวดประจำเดือนในคุณแม่บางรายลดน้อยลงค่ะ และข้อเสียนะคะของการฝังยาคุมกำเนิดก็คือ จะมีประจำเดือนนะคะมาไม่สม่ำเสมอค่ะ บางคนก็มากระปิดกระปอย บางคนก็มานานมาทุกวัน หรือบางคนประจำเดือนก็ไม่มาค่ะ ซึ่งอาการประจำเดือนมาผิดปกตินี้นะคะ ก็ไม่อันตรายค่ะ และก็สามารถแก้ไขได้ค่ะ
ประจำเดือนไม่มา ประจำเดือนขาด ประจำเดือนมาไม่สม่ำเสมอ เกิดจากสาเหตุอะไร ข้อแรกเลยค่ะ คุณแม่มีความเครียดหรือความวิตกกังวลมากเกินไป ข้อที่สองค่ะ คุณแม่กำลังให้นมบุตรอยู่นะคะ ข้อที่สามค่ะ คุณแม่คุมกำเนิดนะคะ ด้วยการฉีดยาคุม ฝังยาคุม กินยาคุมค่ะ บางครั้งก็อาจจะทำให้ประจำเดือนไม่มาได้ค่ะ ข้อที่สี่ค่ะ คุณแม่มีโรคเจ็บป่วยต่างๆนะคะ เช่นเนื้องอกที่สมอง โรคเกี่ยวกับต่อมไทรอยด์ โรคเกี่ยวกับตับอ่อน หรือโรคเกี่ยวกับต่อมหมวกไตค่ะ หรือภาวะถุงน้ำรังไข่หลายใบค่ะ ข้อที่ห้าค่ะ คุณแม่มีน้ำหนักลดหรือน้ำหนักเพิ่มมากเกินไป ข้อที่หกค่ะ คุณแม่ออกกำลังกายมากเกินไป และข้อที่เจ็ดค่ะ คุณแม่กำลังตั้งครรภ์อยู่ค่ะ ถ้าคุณแม่นะคะ มีสามีหรือว่ามีเพศสัมพันธ์กับสามีนะคะ แต่ว่าไม่ได้คุมกำเนิดด้วยวิธีอื่นนะคะ ถ้ามีประจำเดือนขาดค่ะ โอกาสที่คุณแม่จะตั้งครรภ์ก็มีสูงค่ะ
คุณแม่ถามว่าฝังยาคุมต่อเนื่องเลยได้ไหมสำหรับการฝังยาคุมนะคะ เวลาที่คุณแม่นะคะ ครบกำหนดแล้วไปเอาออกค่ะ ถ้าคุณแม่มีความประสงค์จะฝังต่อ คุณหมอจะฝังต่อให้เลยค่ะ แต่จะเป็นคนละตำแหน่งกับตำแหน่งเดิมนะคะ ก็หมายความว่าคุณแม่ก็ฝังต่อเนื่องยาวไปได้เลยค่ะ ส่วนนะคะ ถ้าคุณแม่นะคะไปเอาออกหลังจากที่ยาครบเอาออกนานแล้วนะคะ คุณหมอก็จะให้คุณแม่ตรวจการตั้งครรภ์ก่อนค่ะ ถึงจะฝังให้ค่ะ คุณแม่ถามว่าตัดปีกมดลูกทั้งสองข้างแล้วนะคะ จะสามารถตั้งครรภ์ได้อีกไหมนะคะ ถ้าการตัดปีกมดลูกของคุณแม่นะคะ คุณหมอเหลือรังไข่ทั้งสองข้างไว้นะคะ คุณแม่ก็อาจจะสามารถตั้งครรภ์ได้ค่ะ โดยวิธีการนะคะ ทางการแพทย์หรือว่าใช้เทคโนโลยีช่วยในการปฏิสนธิค่ะ โดยนะคะวิธีการนะคะก็คือจะเอาไข่นะคะแล้วก็อสุจินะคะ มาผสมกันข้างนอกค่ะ เมื่อได้ตัวอ่อนจึงไปฝังตัว ในมดลูกค่ะ แต่จะไม่สามารถตั้งครรภ์ด้วยวิธีธรรมชาติได้นะคะ
นี่พี่กันมาตอบคำถามค่ะว่าลูกอายุ สิบเอ็ด เดือนกินอาหารทะเลได้ไหม สำหรับการกินอาหารทะเลในเด็กนะคะคำแนะนำนะคะคือถ้าลูกอายุน้อยกว่า หนึ่ง ขวบนะคะ เราให้กินปลาได้นะคะปลาทะเลกินได้ค่ะ หลังจาก หนึ่ง ขวบนะคะ เราถึงจะเริ่มให้กิน กุ้ง ปู หอย ปลาหมึกนะคะ สำหรับปลานะคะ เทคนิคในการเริ่มประเภทปลานะคะ แนะนำให้เป็นปลาน้ำจืดก่อนค่ะ แล้วก็มาเป็นปลาทะเลค่ะ
คุณแม่ถามมาว่าลูกร้องไห้แต่สองทุ่มถึงห้าทุ่มใช่โคลิกไหม สำหรับอาการร้องโคลิกจะเกิดขึ้นในเด็กอายุประมาณ สี่ถึงหก สัปดาห์ขึ้นไปค่ะ โดยอาการที่บ่งบอกว่าลูกร้องโคลิกนะคะ ก็คือว่าลูกจะร้องติดต่อกันนานประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมง และร้องเป็นประจำ สาม วันใน หนึ่ง สัปดาห์ค่ะ ถ้าลูกมีอาการดังกล่าวนี้นะคะ ก็แสดงว่าลูกของเราอาจมีปัญหาเรื่องของร้องโคลิกค่ะ สำหรับสาเหตุที่ทำให้เกิดร้องโคลิกนั้น ยังไม่มีการศึกษาที่หาสาเหตุได้พบชัดเจนนะคะ ว่าเกิดจากสาเหตุอะไร แต่มีปัจจัยสนับสนุนให้ลูกร้องโคลิกค่ะ หนึ่งคือ ท้องอืด ปวดท้องไม่สุขสบาย ลูกหิว ลูกเปียกแฉะ ลูกต้องการให้แม่อุ้ม หรือบางครั้งนะคะ เราไม่ตอบสนองความต้องการของเขาก็ทำให้เขาร้องโคลิกได้ค่ะ